พี่เก่งพี่เก่งพี่เก่งเหรอพงพี่เก่ง
ตี้อ่ะไม่กล้ายิงเลยเหี้ย
พี่เก่งฝาดดิพี่เก่งพี่เก่งฝาดดิ
เฮ้ยเดี๋ยวตี้ผมนะเดี๋ยวตี้ผมนะ
พันไททันอีกตัวหนึ่ง
หวยไม่มีตี้เหี้ย
เฮ้ยเซิร์ฟเต็มเซิร์ฟเต็มเซิร์ฟเต็มเช็คไก่ดิ เช็คไก่ให้หน่อยเช็คไก่ให้หน่อย
เฮ้ยมีตี้ยังเนี่ย
มีแล้วตีเพก
มีแล้วมีแล้ว
เฮ้ยผมเอาพันมา
ตีออปติมัสไปดิออปติมัสอ่ะ
ใครวะ AR ตัวโจ๊กเกอร์อ่ะ
เฮ้ยผมเอาพันมา
พอยิงเพื่อนตายแน่กู
เตะพันเอ้ยเตะฟ้าบอกตี้
เตะอาร์เออาร์ตีไปดิ
เพื่อนเราถอยโดนแล้วโดนมันล็อกแล้ว
เอา
ตีเพกตีเพกดิเร็ว
โอกาสไป
เออาร์ก็เข้าไปป่วนๆหน่อยดิ
ไม่ AR ตัวโจ๊กเกอร์ใครก็ไม่รู้ปาเห็นไม่กล้าเข้า
ตีเต็มยังตีเต็มยัง
เออาร์เปิดได้เปล่าเออาร์เปิดได้ไหม
โมลี่
คนที่อะไรคนที่อะไรคนที่อะไร
เดี๋ยวเล่
พันแตกหนึ่งพันแตกหนึ่งพันแตกหนึ่งเก็บเก็บเก็บ เจ้าวิ่งมาบังลำเพี้ยงวะ
เกียร์สาม
ได้ตายได้ตาย
เหลือตัว เหลือตัวนึงอ่ะ
Double kill.
ป่วยเพื่อนมันยืนบังกูจะปาดให้ก็ปาดไม่ได้
ตายผมได้สองเซตผมได้สองเซต ผมได้สองเซตไม่ต้องเก็บไม่ต้องเสือเก็บนะ
ไอใส่ที่ว่าบอลทีมกันทิ้งพันกูมาใส่ว่าบอลทีมกันทิ้งพันกูมา ไหนนัด